นักการเมืองระดับแถวหน้าเคยลงนะกับอาจารย์แมนแถมค่าครูไม่ธรรมดา นักการเมืองระดับแถวหน้าเคยลงนะกับอาจารย์แมนแถมค่าครูไม่ธรรมดา หลังจากที่มีเรื่องฮือฮาไปก่อนหน้านี้ในกรณีของอาจารย์แมนซึ่งหลายคนเรียกฉายาว่า พ่อหมอออกออกที่มีการลงนะที่ของลับ โดยอ้างว่าเป็นการเสริมชะตาแถมยังบอกอีกว่ามีดาราในวงการบันเทิงยังมาขอลงนะกับตน อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องอาจารย์แมนโวดารายังมาทำหนุ่มกรรชัย ติดใจเรื่องเดียวที่รับไม่ได้ช่วงตอนหนึ่งอาจารย์แมนอธิบายว่ามักจะเจอคำขอแปลกๆระบุชัดเจนต้องการทำนะบริเวณที่ไหนเพราะใช้ร่างกายในการทำงานอยากให้ลูกค้ามาเลี้ยงเยอะ อยากให้ผู้ชายมาเลี้ยงตนก็จะใช้มหาวนมหาเวียนให้ขนวนเวียนพิศวาสตรงตามคาถาของมัน ได้ผลมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุคคลแล้วการทำนะแต่ละจุดใช้คาถาต่างกันไป เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจดังอีซ้อขยี้ข่าวยังได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าค่าครูไม่ธรรมดานะพสหแจ้งมาในกล่องข้อความได้นะคะรวบรวมอยู่เดี๋ยวซอจะพยายามรวบรวมช่วยส่งต่อให้หน่วยงาน ปิดแหล่งข่าวพร้อมกันนี้ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวยังเปิดประเด็นเพิ่มอีกบอกว่าแค่ดาราไปลงนะดาสทองอึ้งแล้ว มีนักการเมืองระดับแถวหน้าเก่าเกมรุ่นใหญ่ก็ไปลงนะกับเขาเหมือนกัน ทำเอาขาเผือกยิ่งตาลุกเข้าไปอีกว่าใครกันนะ ข้อมูลจากอีซ้อขยี้ข่าว